4. มัจฉชาดกว่าด้วยความหึงหวง พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระวิหารเชตวัน ทรงปรารภการประเล้าประโลมของภรรยาเก่า จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่า นะมังสีตัง นะมังอุ่นหัง ดังนี้ ความพิสดารว่าในการนั้นพระศาสดาตรัสถามภิกษุนั้นว่า ดูก่อนภิกษุ ได้ยินว่าเธอเป็นผู้กระสันจะสึกจริงหรือ ภิกษุนั้นกราบทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าจริงพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามว่า เพราะเหตุไรเธอจึงเป็นผู้กระสันจะสึก ภิกษุนั้นกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภรรยาเก่าของข้าพระองค์เป็นผู้มีรสมืออร่อยข้าพระองค์ไม่อาจละนางพระเจ้าข้า ลำดับนั้นพระศาสดาได้ตรัสกับภิกษุนั้นว่าดูก่อนภิกษุหญิงนั่นเป็นผู้กระทำความฉิบหายแก่เธอแม้ในการก่อนเธอเมื่อจะถึงความตายก็เพราะอาศัยหญิงนั่นแต่พ้นจากความตายเพราะอาศัยเรา แล้วทรงนำเรื่องอดีตนิทานมาดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในนครพาราณสีพระโพธิสัตว์ได้เป็นปุโรหิตของพระเจ้าพรหมทัตนั้น ในการนั้นพวกชาวประมงได้ทอดแหอยู่ในแม่น้ำครั้งนั้นมีปลาใหญ่ตัวหนึ่งมาเล่นอยู่กับนางปลาของตนด้วยความยินดี นางปลานั้นว่ายไปข้างหน้าของปลาใหญ่นั้นได้กลิ่นแหจึงเลี่ยงแหไปส่วนปลาใหญ่นั้นติดในกามเป็นปลาโลเลได้เข้าไปยังท้องแหนั่นเองพวกชาวประมงรู้ว่าปลาใหญ่นั้นเข้าไปติดแหจึงยกแหขึ้นจับเอาปลาไม่ฆ่าโยนไปบนหลังทรายคิดว่าจักปิ้งปลานั้นกินจึงก่อไฟถ่านเสียมไม้แหลม ปลาคล่ำครวญอยู่ว่าการย่างบนถ่านไฟหรือการเสียบด้วยไม้แหลมนั่นก็หรือทุกข้ออย่างอื่นจะไม่ทำให้เราลำบากแต่ข้อที่นางปลานั้นถึงความโทมนัสในเราว่าปลาใหญ่นั้นได้ไปหานางปลาตัวอื่นด้วยความยินดีเป็นแน่นั้นเท่านั้นเบียดเบียนเรา จึงกล่าวคาถานี้ว่า ความเย็นความร้อนและการติดอยู่ในแหไม่ได้เบียดเบียนเราให้รับทุกข์เลยแต่ข้อที่นางปลาสำคัญว่าเราไปหลงนางปลาตัวอื่นนั่นแหละเบียดเบียนเราให้รับทุกข์ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่านะมัมสีตัมนะมัมอุ่นหำความว่าปลาทั้งหลายย่อมมีความหนาวในเวลาถูกนำออกไปจากน้ำเมื่อความหนาวนั้นปราศจากไปความร้อนย่อมมีปลาหมายเอาความหนาวและความร้อนแม้ทั้งสองนั้นจึงคร่ำครวญว่าความหนาวความร้อนย่อมไม่เบียดเบียนเราปลาหมายเอาความทุกข์ซึ่งมีการปิ้งบนถ่านไฟที่จักมีขึ้นแม้นั้นจึงคร่ำครวญว่าความร้อนจะไม่เบียดเบียนเรา ด้วยบทว่านะมังชาลัสมิพาทนังนี้ปลาย่อมคร่ำครวญว่าการที่ได้ติดอยู่ในแหนั้นก็ไม่เบียดเบียนเราในบทว่ายันจะมังดังนี้เป็นต้นไปมีประมวลความดังต่อไปนี้ นางปลานั่นไม่รู้ว่าเราผู้ติดอยู่ในแห่ถูกพวกประมงเหล่านี้จับเอาไปเมื่อไม่เห็นเราก็จะคิดว่าบัดนี้ปลาใหญ่นั่นจะติดนางปลาตัวอื่นด้วยความยินดีในกามการที่นางปลานั่นพูดถึงความโทมนัสคิดดังนั้นย่อมเบียดเบียนเราเพราะเหตุนั้นปลาใหญ่นั้นจึงนอนคร่ำครวญอยู่บนหลังทราย สมัยนั้นปุโรหิตอันทาสแวดล้อมมายังฝั่งแม่น้ำเพื่อจะอาบน้ำก็ปุโรหิตนั้นเป็นผู้รู้เสียงร้องของสัตว์ทุกชนิดด้วยเหตุนั้นปุโรหิตนั้นได้ฟังปลาคร่ำครวญจึงคิดว่าปลานี้คร่ำครวญเพราะกิเลสก็ปลานี้มีจิตกระสับกระส่ายอย่างนี้ตายไปจักบังเกิดในนรกเท่านั้นเราจักเป็นที่พึ่งอาศัยของปลานี้ ปุโรหิตนั้นจึงไปหาพวกชาวประมงแล้วกล่าวว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายพวกท่านไม่ให้ปลาเราเพื่อทำกับข้าวแม้สักวัน ชาวประมงทั้งหลายกล่าวว่านายท่านพูดอะไรท่านจงเลือกเอาปลาที่ท่านชอบใจไปเถิด ปุโรหิตกล่าวว่าเราไม่มีการงานกับผู้อื่นพวกท่านจงให้เฉพาะปลาตัวนี้เท่านั้น พวกชาวประมงกล่าวว่าเอาไปเถอะนาย พระโพธิสัตว์เอามือทั้งสองจับปลานั้นไปนั่งที่ฝั่งแม่น้ำกล่าวสอนว่าปลาผู้เจริญวันนี้ถ้าเราไม่เห็นเจ้าเจ้าจะต้องถึงแก่ความตาย ตั้งแต่บัดนี้ไปเจ้าอย่าได้ตกอยู่ในอำนาจของกิเลสเลยแล้วปล่อยไปในน้ำตนเองเข้าไปยังนคร พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประกาศสัจจะทั้งหลายในเวลาจบสัจจะภิกษุผู้กระสันจะสึกตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล ฝ่ายพระศาสดาได้ทรงสืบอนุสนธิประชุมชาดกว่า นางปลาในครั้งนั้นได้เป็นภรรยาเก่าในบัดนี้ ปลาในครั้งนั้นได้เป็นภิกษุผู้กระสันในบัดนี้ ส่วนปุโรหิตในครั้งนั้นได้เป็นเราเองแล